ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็มีทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราอีกแล้วนะครับเนาะและบั๊กตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าบั๊กที่โกงที่สุดแล้วก็บั๊กที่โหดที่สุดเลยนะครับเนาะก็คือมีบั๊กเก็บแต้มบั๊กล่องหนนะครับเนาะบั๊กอมตะแล้วก็บั๊กยิงทะลุนะครับเนาะก็คือแต่ละบั๊กที่พี่พูดถึงมานะครับเนาะจะไม่โดนแบนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นทางด้านของบั๊กทางเกมนะครับเนาะเวลาเราทำนะครับก็คือจะไม่โดนแบนแน่นอนนะครับเนาะถ้าเราไม่เอาไปเกรียนเพื่อนนะครับทุกคนและการทำบั๊กนะครับไม่ใช่ว่ามาพูดให้พี่นะครับเนาะว่ามาสอนทำบั๊กทำไมนะครับก็คือพี่ไม่ได้สอนทำบั๊กนะครับเนาะพี่แค่มาทำเป็นแนวทางให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าเวลาทุกคนเจอบั๊กแบบนี้นะครับให้แก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับเพราะว่าบางคนก็รู้บางคนไม่รู้นะครับเนาะบางคนก็วิ่งไปอยู่เฉยๆก็ตายเลยก็มีนะครับเนาะอันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนได้รู้นะครับเนาะว่าเขาทำกันอย่างนี้นะครับก็เป็นแนวทางละกันนะครับก็อันนี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับก็คือพี่จะไม่ได้สนับสนุนให้การทำบั๊กทุกชนิดนะครับเนาะพี่จะไม่สนับสนุนนะครับเนาะก็คือเรื่องการทำบั๊กนะครับเนาะพี่จะไม่ค่อยชอบเลยนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนได้รู้เป็นความรู้ติดตัวไปละกันนะครับทุกคนเออแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาดูไฮไลท์บั๊กกันวันนี้เลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับไฮไลท์บั๊กวันนี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับก็คือเลือดเหลือศูนย์ก็ไม่ตายนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับบั๊กลอยขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับบั๊กตัวแรกนะครับเนาะก็เอาตัวละครตัวนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็มาเล่นโหมดนี้ได้เลยนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับเนาะก็ให้เรากดประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถกดแบบนี้ได้นะครับเนาะเราก็ปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะเมื่อเราปิดเน็ตนะครับเนาะก็คือเราจะออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเนาะมาอยู่อีกฝั่งได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถโกงได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กจุดนี้นะครับเนาะพี่สามารถขึ้นไปจุดนี้ได้นะครับเนาะด้วยการใช้โดรนตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้วางประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับเครื่องบินนะครับแล้วเราก็นี่เลยนะครับเนาะทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คืออีกคนนึงวางด้านล่างนะครับเนาะส่วนอีกคนนึงนะครับก็อยู่ด้านบนนะครับเนาะและเราก็สามารถขึ้นโดรนไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าบั๊กต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของบั๊ก airdrop จุดนี้นะครับก็ให้เราปา airdrop ไปได้เลยนะครับเนาะก็ปาไปประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เรากดพักหน้าจอนะครับแล้วก็กดเข้ามาคืนนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือ นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะเป็นใบพัดมาประมาณเลยนะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นหมาป่าเดียวดายนะครับก็คือให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือให้เราเลือกปืนจุดนี้มานะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือแบบว่าให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ให้เข้า scope แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้บั๊กแบบนี้มานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็บั๊กที่ห้านะครับสำหรับบั๊กที่ห้านะครับเนาะก็ให้เราขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาในโซนฟรีสไตล์ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้ขับมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็ทุกคนสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ให้กดอันนี้พร้อมกันนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราก็จะออกตัวไปแบบแรงๆประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ทะลุ map ไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของบั๊กของทางเกมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเอามอเตอร์ไซค์นะครับเนาะขับมาเล่นข้างนอกได้แบบปกติเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของบั๊กชนพีตายนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับเนาะเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับเนาะก็ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือให้เราเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนตามลูกศรเลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเราได้ประมาณนี้นะครับเนาะแถมนะครับก็คือยังฟันได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบั๊กตัวนี้ก็โกงพอสมควรนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กจุดนี้นะครับเนาะก็ให้เราวิ่งมาได้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กจุดนี้นะครับเนาะก็คือเราสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็วิ่งมาทิ้งของตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบั๊กตรงนี้นะครับเนาะก็คือมันสามารถลอยได้นะครับทุกคนก็ถือว่าบั๊กตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะทำได้นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กที่เจ็ดนะครับสำหรับบั๊กที่เจ็ดนะครับก็ให้เราวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือให้เราวิ่งมาแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนให้เราคานมาตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็สามารถแอบตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเนียนที่สุดเลยนะครับเนาะและส่วนมากวงมาจบตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถทำบั๊กตรงนี้ได้นะครับสามารถยิงทะลุออกไปได้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ฝั่งนู้นก็สามารถยิงเราได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหมาป่าเดียวดายนะครับก็คือให้เราปาระเบิดแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ให้เราปิดเน็ตนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับต่อยไปเรื่อยๆนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นออร่าติดตัวเรามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบั๊กจุดนี้นะครับเนาะสำหรับบั๊กจุดนี้นะครับให้เราซื้อประตูวาร์ปนะครับเนาะแล้วก็วาร์ปเข้าไปในรถได้เลยนะครับเนาะสำหรับประตูวาร์ปนะครับเรียกได้ว่าวาร์ปเข้าไปได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นจุดแอบที่ดีเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นจุดบั๊กที่ดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็ดักศัตรูได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสามารถยิงออกได้นะครับเนาะแล้วก็ไม่สามารถยิงเข้าได้ด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊ก airdrop จุดนี้นะครับทุกคนก็ให้เรา วางระเบิดนะครับเนาะใส่ airdrop ได้เลยนะครับแล้วก็ให้ airdrop นะครับหล่นมาทับนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถนะครับเป็นกับดักที่ดีได้แล้วนะครับเนาะได้ kill แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าเราวางหลายๆลูกนะครับเนาะเรียกได้ว่าเราได้ kill แบบฟรีๆไปเลยนะครับเนาะถ้าเล่นคนเดียวนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของบั๊กในขัวจุดนี้นะครับก็หามอเตอร์ไซค์มาได้เลยนะครับเนาะในไหนก็ได้นะครับในโซนฟรีสไตล์ก็ได้หรือว่าในส่วนของ map ต่างๆก็ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสามารถขึ้นมาตรงเวทีได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เพื่อนของเราไม่สามารถต่อยได้นะครับและเราสามารถต่อยเพื่อนได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ขี่สเก็ตบอร์ดได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบัคเข้าไปในตู้นะครับเนาะสำหรับบัคเข้าไปในตู้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ให้เราทำตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือเครื่องดีดนะครับแล้วก็กดพักหน้าจอนะครับเนาะได้เลยนะครับแล้วก็กดเปิดเน็ตปิดเน็ตนะครับเนาะเราจะก็จะเข้ามาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถเข้าออกได้แบบปกติเลยนะครับเนาะสำหรับเข้ามาในตู้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะแล้วก็บั๊กต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้นะครับเนาะก็ให้เราปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราเข้าโหมดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือเลือดของเรานะครับเนาะต่อให้เป็นศูนย์แล้วนะครับก็เป็นบั๊กอมตะนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับเนาะแล้วก็บั๊กต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊กจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับบั๊กต่อมาก็คือเมื่อเราออกไปครึ่งคันแล้วนะครับเนาะมันก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบั๊ก airdrop อีกแล้วนะครับทุกคนก็คือบั๊ก airdrop นะครับเนาะก็ให้เรากดพักหน้าจอได้เลยนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือเราจะได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะแสง airdrop นะครับก็คือจะมาอยู่ด้านหลังนะครับเนาะหรือว่ามาตกใส่หัวเราประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถเก็บ airdrop ได้ก่อน airdrop จะตกมาอีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มีมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจบั๊กตัวไหนนะครับเนาะก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับแต่ก็อย่าเอาไปเกรียนชาวบ้านละกันนะครับก็ถือว่าเป็นบั๊กในเกมนะครับเนาะที่แบบว่ายังพบเห็นได้อยู่นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังอยากรู้นะครับว่ามีบั๊กตัวไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าเข้ามาแล้วนะครับอยากสนับสนุนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องสนับสนุนแล้วนะครับก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับเพียงที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า ยังไม่ได้สนับสนุนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปตอนเย็นวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับก็สามารถรอดูได้เลยนะครับเนาะสำหรับคลิปตอนเย็นวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าของฟรีก็มีแจกนะครับแล้วก็ตอนเย็นวันนี้ก็มีนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย